มากับผมสวัสดีครับ สวัสดีกับช่องมัทก้า channel ครับผมมื้อนี้ฟ้ามาหาอยู่หากินครับผม อยู่ทงไห้ทงนากับไอ้ครับมื้อนี้ มาล่าหนูวันต่อไป ถึงฤดูกาลล่าหนูแล้ว เดี๋ยวขอเอาอ่า อนุญาตเอา แนวความหนาออกกัน เดี๋ยวทุกคนสิบ่เข้าใจบ่เห็นหน้าเนาะ หาอยู่หากินครับพี่น้อง ฤดูกาลล่าแล้วครับ ช่วงนี้ ใกล้ฮอดหมื่น subscribe แล้วนะครับผู้ใดเข้ามากะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้ฮอดหนึ่งหมื่น subscribe กันนะครับ โอเคครับมื้อนี้กะ หาอยู่หากินครับก็ล่องไปกวางเขาใส่บ่วงครับมื้อนี้ มากับบ่ายครับตั้งหนาครับผม ยามเย็นๆครับผมมื้อนี้ ยามพระอาทิตย์ที่ตกดินประมาณห้าโมงหกโมงแล้วนะครับ กวางเขายิงหนูเลี้ยงครับผมเดี๋ยวรอชมรอติดตามกันเลย นี่พาไปเบิ่งคว้างหนู เป็นไง แต่มีวะ
แบบนี้
รอเบิ่งกันเลยว่าสิได้
ฟังมันเรียนออกเรียนเข้า
ใส่ห้อยมัน นี่พี่น้องคนเบิ่งกันนะนี่ครับผม นี่ห้อยหนูนี่เห็นสิเห็นบ่ นี่ เบิ่งครับนี่สิเป็นแสนนี่สิเลยห้อยหนูแท้ นั่นนั่นเห็นคุ้ยวะ นี่ครับคุ้ย นี่คุ้ยมันเสียงสิ หูหนูเลยครับนะ มีควางมันเสียงสิละ เขาก็จะมากวางเข่ากันใส่บ่วงไว้ความรัดด้วยความครับ ยาวๆไปเลยคลิปนี้ เปิดฤดูกาลแรกครับผม ฤดูกาลล่าครับผมฤดูกาลนี้ เขาป่าเขาดงเขาดอยกัน มาเบิ่งกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน ผมก็หาว่าท่านได้เปลี่ยนดอกต้องมากับอ้ายก่อนครับช่วงนี้ นี่บอกว่างมัน นี่ครับผมกว้างสีมันเปลี่ยนสิ
มีพุ่มเขา
เป็นเปลี่ยนสิเลยกว้างหนู ใส่อยู่ ข้างๆปลามันนี่แหละ โอ้ ห้อยมันเบิดเลยตัวนี้เนาะ
ว่ามันหา กินอยู่ตัว
เดี๋ยวหามังกวางเขากันครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการ ของกวางเขาแล้วก็ใส่บ่วงกันเดี๋ยวสิยาวโพด เรื่อยๆเดี๋ยวหาหมองใส่เลยกันเดี๋ยว ตัดภาพไปเลย เอาหลังแรกครับ ใส่ตัดล่อง นี่ครับบ่วง บ่วงเขาเอาเอียงนี่ลวดเอียงนี่
รถเบอร์สิบสาม
ลวดเบอร์สิบสาม
อืม
มันสิมีหลายขนาดด้วยเนาะเห็นบ่
มีหลายขนาด
บางคนเขาก็เฮ็ดบ่คือกัน
มักเบอร์ใหญ่มันจั่งนานขาด แต่ว่าหนูน้อยก็บ่ค่อยถูกคือกัน
ลั่นเลยวะเบิ่งนี่ครับประมาณนี้เลย โอเค
มันแข็ง
มันแข็งบ่ หนูหลากนี่บ่มีขาดเลยแม่นบ่
ก็ขาดคือกันแต่ว่าขาดยาก
อ่ะคันตัวใหญ่คักๆจังขาดบ่
อืม
ต้องเบิ่งวิธีการไงครับผมมื้อนี้ แบบนี้ พอดีเขาคอกลับเล่นบ่ เอาลงเลิกบ่ได้มันสิต่ำ
ต้องเลิกมันเหยียบเลย
ต้องหมายไปพร้อมนี่ครับมันจำบ่ได้ เครื่องไม้ครับผม มากับหน่วยจู่โจมเก่าครับมื้อนี้ อยู่ลพบุรีครับทหาร กองพันที่เท่าใดก็บ่รู้คือกัน <laughs> ทหารเก่าครับผมเห็นแต่งตัวทหารแบบนี้บ่เป็นหยังครับ ทหารเก่า ผ่านศึกมาแล้วว่าซั่น ฝึกให้ฮอดหน่วยอ่า สหรัฐบ่ แม่นบ่
คือข้อปก
ฝึกให้หยังก่อนตะกี้
ข้อปก
ให้ฝึกหยังผมก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าเสือผมใส่ก็เสืออ้ายนะครับผมเสือทหาร บ่แม่นหยังเด้มาเข้าป่าเข้าดงเฮาก็สิใส่แบบนี้กันครับผม เพื่อ เฮ็ดให้ เข้ากับอ่าสิ่งแวดล้อมได้ ซุมหนูซุมหยังซุมสัตว์ก็สิเหลียวเห็นเฮาได้ยากนะครับ นี่ อันนี้เขาพรางตัวได้เลยบ่นี่ ฮะ <laughs> พรางตัวได้แล้วนี่นี่
ตั้งตัวได้พางหนูบ่ได้
<laughs> พรางตัวได้แต่แต่ว่าหนูบ่ได้ <laughs> นี่ครับผมซองหาแบบนี้อยู่ทงหน้าเก่าครับ เขาก็สิเริ่ม อ่า เหี่ยไปเบิดแล้วล่ะเพราะว่าเกี่ยวเก็บเกี่ยวแตะโดนแล้วนะมันบ่มีแนวกินแล้วหนูก็ได้ น่าจะกองเขาได้แล้วล่ะ ใส่บ่วงนี้ไปแบบนี้ครับ วิถีชีวิตเฮา อีสานบ้านๆครับผมทุกคน พามาลงไร่ลงทงครับนี่ กองเขากองเขาเดี๋ยวไปกองเขาต่อครับผมประหยัด ใส่บ่วงก่อน ฮะ นี่ครับผมไอ้บอกว่า นี่ฟองมันสิได้ เขามักใส่กันแบบนี้แหละ มันสิเป็นเลื่อมๆมันบ่ มันสิเบรกบ่ทันเล่นบ่เนี่ย
อืมมันเป็น
นี่ครับ
มันมันแขนมันสิเป็นของแล่นข้ามไหม
มันสิขวด เออ
เป็นแขนหนูสิแล่น
มันสิแล่นเร็วกว่าเก่าจังซี่วะ
อืม
มันสิบ่หยองกันเถอะ
คันคันมันมืดจั่งซี้มันสิมันสิค่อยย่างไป
อืม
บ่ต้องไปแปลงสิแล่นลิดขามรถนะ
โอ้คว้างหนูไหล อืมมันบ่มันบ่เคียงเนาะ มันบ่มีแนวกัน
ตื่นนี่แหละ
ฮะ
ตื่น
เออ มันแกล้งบ่
แกล้งมันตื่น
อืม
ยันมันก็สิแล่นขามตัว
กวางเขาก่อนใส่บ่วงพร้อมกวางเขาพร้อม บ่วงเราบ่ต้องเอาออกกว้างเลยแม่นบ่ เอาพอดีคอมันบ่
อืม
บางคน ใส่บ่เป็นก็สิใส่กว้างๆครับผม เอาจนรูดเบิดพู้นล่ะ
ก็ผ่านไปซื่อๆหน่อย
เออ นี่เนาะใส่หม้องนี้
อืมมีเสียงห้างอ่ะ
ฮะ เสียบใส่จั่งซี้เลย ไปเลยบัดนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าต่อ แต่มื้อแลงสิมายิงหนูอยู่มื้อแลง บ่รู้ว่าอ้ายบ่ได้มาสิได้กินบ่นะ ต้องรอเบิ่งกันต่อ ขั้นตอนต่อไป นี่ครับผม วิธีการ กรองข้าวหนู ข้าวเปลือกผสมกับหยังกับห้ำบ่
อือฮึ
เออ นี่ ใส่กล่องละอันนี้บ่ กล่องละถ้วย กล่องละโจก ใช่ละ โอเค
อืมเหมือนกัน
เห็น เห็นชัดเลยล่ะ ปัง ยิงถากไปเลยแล้วเนาะ
มาถึงนี่ไง
ฮะ
ยิงนะ
<laughs> นี่อยู่บ่ บ่มีหรอกมัน
ครับผม ตอนนี้ก็เหมือนจะเห็นหนูมากินกองข้าวแล้ว เสียงดังไม่ได้ครับ ยิง ยิงไม่ยิง เล็งเป้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เอาไม่ใช่แล้ว ยิง ยี่สิบสี่นาฬิกาฟาเรนไฮต์ พร้อมแล้ว ยิง แตกหนึ่ง สวยไม่สวย โดนไหมล่ะ โดนไหม บ่ฮู้ว่าโดนบ่นะครับผม ยิงไปก่อน แตก แตกบ่แตก มันจะดิ้นๆอยู่นะเมื่อกี้นี้ มันจะดิ้นๆอยู่ หาย โดนบ่ล่ะ บ่รู้ว่าโดนบ่นะครับทุกคน แบบใดวะ ยิงเมื่อกี้นี้ ถูกบ่ล่ะ บ่รู้ว่าถูกบ่บัดทีนี้เอา หา หา เหมือนจะดิ้นๆอยู่เมื่อกี้ จั่งใด จั่งใด อันนี้เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับผม หาอยู่หากิน หาเช้าหาแลงนะครับ หายิงหนอกยิงหนูครับ เป็นฤดูกาลยิงหนูแล้วนะครับผม ออกล่าแล้วช่วงนี้ บ่รู้ว่าถูกบ่นะครับผม แจ๋วคือเก่าหั้นล่ะ เอา พีเบิ่ง พีเบิ่ง พีเบิ่งดีดี คือจั่งว่าดิ้นอยู่นะเมื่อกี้นี้ เอา เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วพี่น้อง จั่งใด ป๊าด มาได้ตัวใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย โอ้ย กินเบิดบ้านก็บ่เบิดรุ่นนี้ แจ๋ว ตัวใหญ่บ่ถูกครับ ถูกตัวน้อย เอ้า คั่วเอา โอเคครับผม ฮอดบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ หนูบ่เข้ากองข้าวเลย แต่ว่าติดบ่วงครับผม หนูเท้าครับ จั่งใด หมานบ่พ่อ
หมานอยู่คือตัวอยู่
ได้การอยู่เนาะ
ขาดอยู่
จั่งใด สุดยอดเนาะ
มันบอกความเขายึดบ่วงแสดงว่าหนูหลาย
แต่ว่า แต่ว่าหนูใหญ่บ่คันได้อั่น บ่คันได้อันนั้นปานใด บ่ทันได้เข้ากวางเขาแหม
มันทั้งเยอะ
เนี่ย เนี่ย
มันทั้งเยอะ มันไงเขา
ได้สี่ตัวครับ
หาทุ่มหกทุ่ม
ติดบ่วง สี่ตัวไว้ให้แม่ หมกมื้ออื่นเช้า หมกกับอ่อม สุดยอดพ่อ
อืมสุดยอดสุดยอดแสดงว่าหนูหลาย
แต่ว่าอั่นสิพาอีพ่อไปหาหมอมื้ออื่นเช้าก็เลยฟ้าวมาครับ ปกตินี่บ่ได้มาง่าย โอเคครับผม
มาไปหาหมอกันจะไปไหม
เอ้อ พาอีพ่อไปหาหมอกันจั่งสิไปล่าใหม่
หมอไป
นี่ครับ เบิ่งเสื้อยัง เกือบดำหมด โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ คลิปนี้ก็ ล่าสุดๆแล้วครับผม ได้หนูเทาสี่ตัว ใส่กรงไว้
แสดงว่ามันหลายมันได้ถือบ่วงสี่ตัว
มีแต่ลูกมันเนี่ยพ่อ
แม่มันออกดึกแม่จึงออก
แม่นบ่
เออ
โอเคครับผม
ตอน ตอนนี้พออยู่หมดมาหากิน
ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ถึงหมื่น Subscribe เร็วๆครับผมเหลืออีกเก้าสิบคนเท่านั้นครับ ไว้เจอกันใหม่ผู้ใดมักคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับ